สวัสดีครับท่านผู้ชมผมท็อปนะครับ อี พี นี้เรามาลงเซิร์ฟคลาสสิกกันครับ กลับไปสู่ยุคแรกๆกันบ้างครับ เล่นแบบว่าไม่มีพรครับ ไม่รู้จะยิงสู้เขาได้ไหมครับ ไปครับ เดี๋ยวรับชมกันในเกมครับ ตอนนี้ของก็ยังไม่ค่อยมีอะไรครับ แล้วก็ตอนนี้น้องเขาเอาเซตเอาปืนเอากระสุนมาให้ครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาของกันต่อครับ ตอนนี้ก็รอเวลาแอร์ตกครับ รถเรายังไม่มีนะครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องวิ่งไปแอร์ครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าตกที่ไหนครับ นี่ครับตกแล้วครับไบโอครับ โอ้โห วิ่งยาวๆครับ จากท่าเรือไปไบโอครับ <laughs> รถไม่มีครับ ไปครับ เริ่มเดินทางครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแอร์แล้วครับ เฮ้ยเหมือนเพื่อนเราโดนยิงครับ หน้าข้างหน้าครับ เดี๋ยววางเตียงครับ ไปครับ น่าจะยังไปทันอยู่ครับ โอเคครับ น่าจะได้ของคืนครับ ก็เดี๋ยวเราต้องดันเข้าไปดูข้างในครับ โห กว่าจะวิ่งมาถึงนี่ไม่รู้แอร์ใกล้เปิดยังครับเนี่ย ไกลมากครับ เนี่ยตอนนี้ก็มาชิงแอร์นี่เรามากันเป็นตี้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวลองเข้าไปหานัวข้างในครับ ในเมืองน่าจะมีตี้อยู่ครับ เดี๋ยวดันเข้าไปครับ โหนี่ครับไม่ได้ชวนตี้ไว้ โอ้โห เป้าดูดเพื่อนยับเลยครับ เอ้า ตัวนี้ใช้ชุบมาครับ โอ้โห เมื่อกี้ซ้ำไม่ตายครับ มีตัวครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอ้นี่เราไม่มีหน้ากากครับ เดี๋ยวหาหน้ากากหน้ากากจากพวกนี้ครับ เผื่อมีครับ อ้าว ได้พอดีครับ โอ้งั้นติดหลังสีนี่แรงมากครับ ฝีเท้าขึ้นครับ โอเคเรียบร้อยครับ ในเซิร์ฟคลาสสิกนี่ของสุ่มตกนะครับ ถ้าดวงดีก็ไม่ตกเลยครับ โอเคตอนนี้เพื่อนเราก็เก็บแอร์เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจัดช่องของนะครับ ไปครับไปออกไปเติมเพื่อนครับ รอบนอกยังมียิงกันอยู่ครับ เห็นนี่ครับมาสองตัวครับ เหลืออีกตัวครับ เห็นเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอชุบเพื่อนครับ ตอนนี้เราก็ได้แอร์มาครับแล้วก็คุมโซนตรงนี้ได้แล้วครับ นะครับโอ้ข้างหน้าครับมีลำมันอยู่ครับสามตัวครับ โอ้โหยิงลูกไม่โดนนะครับกระสุนไปช้าครับปนเบา ไปครับเดี๋ยวตามตัวครับ วิ่งไปข้างหน้าครับ นี่ครับน่าจะหลังต้นไม้นี่ครับ ใช่ครับเป้าดูดอยู่ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับเจอสไนด์ระเบิดครับ <laughs> รอบนอกนี่คนก็ยังเติมมาเรื่อยๆครับ นั่นครับข้างหน้ามาอีกตัวครับ โอเคเรียบร้อยครับ อ้าวนี่ครับโอ้โหแลมโบมาครับ นี่ครับไอเทมเข้าใหม่นะครับโอ้โหไวมากครับ ยิงไม่ทันครับ เหมือนถ้าแลมโบสีทองนี่จะนั่งได้สี่คนด้วยครับ โอ้แล้วก็แลมโบในเซิร์ฟคลาสสิกนี่อย่างโกงเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหามาใช้บ้างครับ อีมีเสียงรถมาอีกครั้งครับ อ๋อนี่ครับเพื่อนเราไปได้รถมาครับ ไปขโมยรถใครมาไม่รู้ครับ ไปครับได้ของเต็มนะครับกลับบ้านครับ ยังดีนะครับได้รถมาคันนึงครับโอ้ไม่งั้นนี่กว่าจะเดินถึงบ้านนี่นานครับ แล้วเซิร์ฟไม่มีพรด้วยวิ่งช้ามากครับ ไปถึงบ้านแล้วเก็บของนะครับ ไอเซิร์ฟคลาสสิกนี่ก็เปิด raid เป็นเวลานะครับ ถ้าโซนเอเชียก็เริ่ม raid ตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มครับ เดี๋ยวผมเก็บของนะครับ พอแอร์เสร็จแล้วก็มาเรือต่อครับ แต่ว่าเรือไม่มีคนครับ ก็ไปเก็บเรือฟรีครับ อ๋อได้ฟาร์มาสบัตรม่วงครับ แล้วก็คะแนนครับ อ้าวได้ผงขาวครับ ไปครับเพื่อนเรารออยู่ที่ฝั่งครับ เอ๊ะเหมือนข้างในครับจะมีคนยิงรถถังนะครับ นั่นครับรถถังเลือดรถครับ นี่ครับกำลังยิงอยู่เลยครับ ไปครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวอยู่ข้างในนานไม่ได้ครับเพื่อนติดหลังสีครับ ต้องออกไปข้างนอกครับ เดี๋ยวไปหามุมข้างนอกยิงรถถังเอาครับ อยู่ข้างในไม่ได้ครับไม่มีหน้ากากนะครับเพื่อน นี่ครับเซิร์ฟโนพอนี่ยิงรถถังเข้านัดสี่สิบแปดนะครับคนเบาครับ ไปครับเดี๋ยวเรายิงต่อนะครับ เฮ้ยข้างหลังครับมีคนมาครับ โอเคเรียบร้อยครับ เหมือนกระสุนเราไม่รู้จะยิงรถถังพอหรือเปล่าครับยิงเบาครับเซิร์ฟ Classic ไม่มีพอครับ ข้างหลังนี่มีตัวมาเติมอีกแล้วครับ นายครับอยู่หลังหินครับ อ้าวมาครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ โอ้อะไรนี่เดี๋ยวต้องกลับแล้วครับเพื่อนบอกว่ากระสุนไม่พอครับ เดี๋ยวไล่เคลียร์คนรอบๆหาของไหมครับรถถังยิงต่อไม่ได้ครับ ที่บ้านก็ไม่มีแร่ทำกระสุนไหมครับ ไปครับเดี๋ยวกลับบ้านเอาของไปเก็บครับของเยอะครับ รถถังคันนี้ก็ปล่อยรีเลือดไปครับ เดี๋ยวขอเก็บของมานะครับ แล้วพอจะมาขึ้นรถครับมีคนแอบขึ้นไหมครับ รถเหรียญคันนี้ใส่รหัสล็อกไม่ได้ครับ รอเลยครับ <laughs> มีคนอยู่บนรถครับ นี่ครับลงมาแล้วครับโอเคเรียบร้อยครับ โหป่วนจริงครับ ไปครับลุยกันต่อครับเหมือนบ้านหลังนี้จะโดนเลทไปครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเข้าไปเช็คครับ เฮ้ยมีคนข้างในครับรอยเท้าขึ้นครับ เดี๋ยวเข้าไปซ้อนครับ โอ้นี่ครับเขาน่าจะเพิ่งเลทบ้านเสร็จครับ เรียบร้อยครับเอาของแทนครับ นี่ครับได้ของฟรีครับ ไปครับเก็บไม้หมดครับ เหมือนข้างหน้าเพื่อนจะเจอคนครับ ไปเข้าไปซ้อนครับ นี่ครับเซิร์ฟคลาสสิกนี่ต้องไปเป็นตี้ครับ ผมว่าฝั่งเขานี่ก็มาเป็นตี้เหมือนกันครับ เล่นคนเดียวนี่รอดยากครับ ต้องหารถใช้นะครับ มีรถนี่ได้เปรียบมากครับเซิร์ฟคลาสสิก ก็หลังจากนั้นนี่มีตี้มาท่าเรือครับ กำลังเปิดบัตรครับ หลายตัวเลยครับไปครับลุยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับหมดตี้ครับ นี่ครับฝั่งเขาก็เดินกันเป็นตี้เหมือนกันครับ โอ้โหนี่ครับคนนี้ครับวิ่งหน้าตั้งจะขึ้นรถอย่างเดียวแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็หานัวแถวบ้านก่อนครับ ตรงนี้ท่าเรือก็คนเยอะครับ เฮ้ยข้างหลังครับ โอ้ยดีครับหันมาทันครับ มีอีกตัวมาครับ เท้าขึ้นแล้วครับโอเคเรียบร้อยครับ โอ้ยเดี๋ยวหาที่ปั๊มเลือดครับเลือดเจ็บแล้วครับ ไปครับกลับบ้านก่อน นี่ครับหลังจากนั้นน้องๆเขาก็หาของไหมครับตอนนี้มีของพอครับรถแล้วครับ รถคันเดิมก็ระเบิดไปเรียบร้อยครับ ไปครับเดี๋ยวไปขับรถล่าหาของครับ ถ้าน้องๆเบื่อม้าเซิร์ฟทางการครับก็มาเล่นเซิร์ฟคลาสสิกได้ครับ แต่คลาสสิกก็เจอรถอีกครับ <laughs> แต่ก็ยังดีกว่าม้าครับม้าโดนลงหลังนี่จบเลยครับ แล้วก็ตอนนี้น้องๆเขาก็ได้ปืนหนักมาครับ เดี๋ยวเอาปืนหนักไปล่าคนนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ตัดน้ำมันให้หมดครับ ตามเมืองต่างๆก็มีน้ำมันครับ อ้าว อี จี เกิดครับ เดี๋ยวยิง อี จี หาเตากัดน้ำมันครับ เดี๋ยวเราก็คอยครบหลังให้เพื่อนครับ อ้าวนี่ครับคนมาครับ เรียบร้อยครับ ไปครับยิง อี จี ต่อให้เสร็จครับ เสร็จแล้วก็มาตัดน้ำมันออยล์ต่อครับ นี่คนมาครับ หาต้นไม้ครับ โอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็รอกัดน้ำมันครับ นี่ครับแล้วก็ขับรถวนหาคนไปเรื่อยครับ ตอนนี้ก็ลงมาต่อหน้าท่าเรือครับ ข้างหน้าเหมือนจะมีคนครับ ตัวนี้นี่เพิ่งยิงเพื่อนเราไปครับ ก็ได้ของคืนครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้ของเต็มครับ กลับบ้านครับ ไปเดี๋ยวขอเก็บของมานะครับ เดี๋ยวเก็บของเสร็จนี่มีคนมาคราฟแลมโบทองให้เล่นครับ เดี๋ยวไปลองดูครับว่าเป็นไงครับ แลมโบสีทองนี่นั่งได้สี่คนนะครับ ไปครับไปลองดูนะครับ นี่ครับ โอ้โห สีทอง โอ้โห สวยเลยครับ เดี๋ยวต้องไปลองครับเป็นไงครับ โอ้โห เสียงกระหึ่มครับ เร็วด้วยนะครับ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบครับ โอ้โห นี่ครับ แล้วคิดดูครับ ถ้าเอามาเล่นตั้งแต่ต้นเกมครับ เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้เซิร์ฟคลาสสิกรอบหน้าครับ ลงต้นเกมครับ น่าจะมันครับ มาวิ่งห้องนี้ก็ต้องมาเป็นตี้ครับ กันไหมครับ มาคนเดียวนี่ไม่น่ารอดครับ ไปวนหาคนกันต่อครับ นะครับ ข้างหน้าเจอคนแล้วครับ เนี่ยปืนเขาไม่ drop ครับ โอกาส drop นี่สุ่ม drop ครับ แต่ปืนหนักนี่น่าจะตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้งครับ ก็ตอนนี้เพื่อนได้แลมโบขาวครับ drop จากกล่องครับ แถว trade zone ครับ มาครับมีสองคันครับ แต่ว่าแลมโบขาวนี่นั่งได้สองคนนะครับ ไปครับลุยหาคนกันต่อครับ ก็ขับมาเจอคนอยู่หน้าถ้ำครับ แหมยิงทักทายด้วยครับ ก็นี่ครับ พีนี้ก็มาประมาณเท่านี้ครับ ก็ลองมาเล่นกันดูครับเซิร์ฟคลาสสิกครับ แต่ถ้าสายโซโล่นี่น่าจะอยู่ยากครับ ต้องเล่นเป็นตี้ครับ เล่นคนเดียวนี่เดินยากครับ เจอทั้งรถทั้งตี้ครับ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้ว อี พี หน้าจะไปลงไหนเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณที่ชมคลิปมาจนจบครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับทุกคน สวัสดีครับ